แอนแล้วจะไปไหนลูก
แม่ไปแอ่วเจ้า
จะไปแอลเอ เอ๊ะแม่ว่าจ้อยแม่ก่อนดีก้าแม่จะฟังไปตามกฐินนะลูก
น้องนัดกับเพื่อนไว้แล้วอ่ะ
นัดแล้วก็โทรไปได้เนี่ยเขาจะไปกินไปตานกับแม่ก่อนเนาะ
ไปตานวัดไหน
ก็ว่าน้องอับยางวัดเฮาเนี่ยกะลูก มานี่มานี่ต้นครัวตาลแม่นี่จะไปยืนงำหัวแม่มานี่มานี่มานั่งนี่ลูก
เจ้า
โทรไปหาเพื่อนเลย
โทรไปเลยเนาะ
บอกว่า วันนี้ จ่อยแม่ดาครัวตาลดาต้นกฐินเดี๋ยวแม่ดาต้นกฐินเสร็จ เขาจะไปแห่ครัวตาลด้วยกันอ่ะ นี่สตางค์จ่อยแม่ นี่
เอ๊ะแม่แล้วต้นกฐินกับต้นผ้าป่านี่เหมือนกันก็เจ้า
ต้นกฐินกับต้นผ้าป่าต้นสตางค์นี่ก็เหมือนกันตาลผ้าป่าตาลกฐิน ก็ตาลคนละฤดูกาลนะเจ้าถ้าเราจะตาลกฐินนี่ก็เป็นตาล1 เดือนหลังจากออกพรรษาแต่ถ้าเราจะตาลผ้าป่าตาลได้ทุก ฤดูกาลทุกวันเวลาถ้าเรามีสตางค์นะลูกนะถ้าเรามีสตางค์เรามีใจใคร่ตาลเราจะตาลเวลาใดก็ได้อย่างสมมติว่าลูกมีสตางค์เอ๊ะแม่น้องอยากทำบุญเอ๊ะน้องจะไปตานพระป่าตานได้เลยลูกนะตานเมื่อใดก็ได้นะเจ้าจะตานวัดไหนก็ได้แต่ว่ากฐินนี่เปิ้นมีกำหนดหลังจาก ออกพรรษาแล้ว1 เดือน เปิ้นจะเริ่มตั้งแต่ เดือนเกียงแฮม1 ค่ำเป็นต้นไป จนถึงเดือนยี่เป็งนะเปิ้นจะตานกฐินนะเจ้า1 เดือนวัดไหนเปิ้นก็ตานได้1 ครั้ง
เจ้า
ต่อ1 ปี
ก็ว่าตะวาน้องขี่รถก๋ายวัดมาน้องหันเขาห้อยตุงแล้วก็มีเมงอย่างฮู้ตัวเจ้าแม่
แต่แม่เนี่ยอย่างลูก
ก็มาหัน
<laughs> เปิ้นฮ้องว่าตุงสัญลักษณ์
อ๋อ
เจ้าอันนั้นเป็น เปิ้นฮ้องว่าตะขาบ ตะขาบแล้วก็ลูกหันแมงอย่างฮ้องออก
มีตึงเต่ามีตึงจระเข้แล้วก็มี จะเป็นนางเงือกก็บ่ใจ้แต่มีหางเป็นปลาเจ้า
<laughs> นางกินนารี <laughs> อันนั้นเจ้าหัวเป็นคนหางเป็นปลานะเจ้าแล้วก็มีหูปเต่าแล้วก็มีจระเข้แล้วก็มีตะขาบเนี่ยอันนี้เป็นสัญลักษณ์ถ้าว่าลูกไปหันวัดวาอารามที่ไหนนะเจ้าตามปากประตูวัดเปิ้นจะปักตุงเป็นสัญลักษณ์เนอะลูกเนอะ
กะ เจ้า
สำคัญมันมีตำนานกฐินนี่ก็มีแต่ว่ามันยาว
มันยาว
แม่จะอู้นักนี่บ่ได้เพราะว่าจะฟังไปตามน่ะลูก
อันแม่เล่าให้น้องฟังได้ก็เจ้า
เล่าอะไรอย่าง
ว่านี่อย่างต้องเป็น เมงจระเข้ตวย
<laughs> เออจระเข้เนี่ยมันมีประวัติลูกโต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 ลูกให้หูอี มันยาวนะ
เล่าให้ฟังกำเจ้า
อืม
กำเดียวบ่ได้
เอาคร่าวๆเนาะ
เจ้า
เอาคร่าวๆ ถ้าจระเข้อันนี้มันจะเป็นตำนานตั้งแต่พุทธกาลละ เฮาก็บ่เกิดอุ้ยเฮาก็ยังบ่เกิดเตื้อแม่ก็ยังบ่เกิดเตื้อไอ้ล่าก็ยังเป็นฝนเป็นลมอยู่ แม่ก็หูพ่องบ่หูพ่อง เอาเต้าติแม่หูเนาะ
เจ้า
มันมีครอบครัวหนึ่ง เป็นเศรษฐี ก็ร่ำรวยลูกมันว่าเศรษฐีขี้เหนียว
โห ก็เป็นเศรษฐีหยังขี้จี้อะแม่
ขี้จิ ก็นั่นเนาะมันว่าเศรษฐีขี้จิใครหุมกินหุมตาน เปิ้นมีงานวัดงานวานี่ปะโตเปิ้นจัดงานทืดๆเปิ้นกินเปิ้นตานแปลงศาลาวิหารรอพระเจ้ารอระฆังก็บ่ไปจ้อยเปิ้นบ่กินบ่ตาน เป็นขี้เหนียวขี้จิขนาดจะกินนะลูก ข้าวนี่นะเปิ้นให้กินสามมื้อ แต่ปู่เศรษฐีเนี่ยกินสองมื้อ เตื้อก็กินมื้อเดียววันค่ำ
แล้วบ่เป็นโรคกระเพาะไอ้เจ้า
<laughs> ถ้าเป็นเฮานี่ก็เป็นโรคกระเพาะกันลูก เนี่ยปู่เศรษฐีเนี่ยกับเมียเปิ้นเนี่ย เปิ้นก็อยู่ด้วยกันก็มีลูกมีเต้าอยู่ ปู่เศรษฐีนี่นะ เป็นคนขี้ตานีขี้จิบ่ค่อยกินหยังอยู่เข้าอยู่เข้า ปู่เศรษฐีนี่ก็หอมแห้งแรงน้อย โอ้ยบ่ได้กินข้าวกินน้ำเป็นลมตายลูกอ๋อไอ้เจ้าเป็นอีเอ็นดู
เจ้า
เป็นลมตายบ่ได้กินข้าวก็ย้อนว่าตกข้าวขี้จิ บ่กองตายไปแล้ว จิตดวงวิญญาณนี่อารมณ์อะไรลูกเหยเมื่อตอนที่เปิ้น เป็นคน เปิ้นเอาสตางค์ใส่องค์ เอาเงินเอาคำนี่ขนใส่โอ่งใส่เปียกใส่จ้าใส่ก๋วยแต่ก่อนนี่ถ้าจะมีโอ่งเนาะโอ่งเงินโอ่งคำไหมนะเปิ้นเอาไปฝัง ไปฝังที่ใต้สะพานใต้ขัวหน้าบ้านปู่เศรษฐีนั่นน่ะ มันเป็นต้าน้ำปู่เศรษฐีนั่นเปิ้นก็เอาเงินเอาคำใส่โอ่งแล้วเอาไปฝังอยู่ที่หัวสะพานฮั่นลูกบ่กองตายไปแล้ว จิตวิญญาณกลายไปเป็นจระเข้ เนี่ยลูกรู้ก็
อ้าวไปขุดบ่แม่
โอ้ <laughs> จะได้อันนี้มันเป็นตำนานหลายพันปีแล้วลูกไปขุดที่ไหน
อ๋อ
เนี่ยปู่เศรษฐีเนี่ย จิตวิญญาณมันไปเป็นจระเข้ แล้วมีวันหนึ่ง มันก็ค่อยไปเกิด มันเป็นเวรเป็นกรรมที่มันเฝ้าขุมทรัพย์อยู่หั่นมันก็เข้าไปเข้ากำฝันเมียเปิ้นไปเข้ากำฝันเมียเปิ้น
เจ้า
ว่าปีเนี่ย เอาสตงสตางค์เนี่ยเอาเงินเอาคำเนี่ยใส่โอ่งไปฝังไว้ที่หัวสะพานฮันเนอร์ปืนสะพานฮันเนอร์คือน้องป้าเอาคนใจค่าคนมนถีของเฮาเนี่ยไปขุดมาแล้วก็ขอให้น้องเนี่ย ไปตั้งองค์กฐินเนี่ย ปู่เศรษฐีนั่นนะที่เป็นจระเข้นะ เปิ้นก็มาเข้าฝันเมียเปิ้น เฮ้อน้องตั้งองค์กฐินปีจะได้ไปพุทธไปเกิดอยากบอกกองเมียเปิ้นฝัน ลูกมาเมื่อเจ้าเปิ้นก็ป้าเอาอันคนใจนั่นลูกเนาะคนใจของเปิ้นนั่นน่ะ ไปขุดเอาเงินเอาคำ ก็จะเนี้ยเฮ้อตามเจตนาที่ผัวเปิ้นมาเข้าฝันผัวที่เป็นจระเข้นั่นนะมาเข้าฝันเปิ้นก็เลยไปจองวัด จะทอดกฐินเนี่ยต้องจองก่อนลูก เปิ้นดาครัวกินครัวตานแห่แหนกันในบ้านในจองกำนั้นก็เกียมครัวกินครัวตานลูกหูก่อเปิ้นเอาใส่เหือใส่เป ล่องน้ำเปิ้นแห่ครัวกินครัวตานค่ำน้ำไปปูดโตปิติยินดีมีตึงเต่ามีตึง นางเงือกมีตึงตะขาบหลำลู่ล้ำหลุดโดยก้นอนุโมทนาบุญแม่เศรษฐีเปิ้นจะไปกินไปตานติดตามขอบเหือหันลูกเหยปกองเปิ้นแห่แหนแตนแตนล่องแปกันไปพ่อเศรษฐีที่เป็นจระเข้เปิ้นก็ว่ายไปตอยเหือสะเปาองค์กฐิน ไปถึงน้ำตากลางตากลางตางลูกหูก่อ พ่อเศรษฐีนั่นนะที่เป็นจระเข้นั่นนะลูก บ่ไปถึงสักกำวัดโอ้เป็นดีเอ็นดูล้ำจระเข้ฮู้ว่าตัวเก่าบ่มีแฮง ถ้าจะหมดลมหายใจแล้วนะลูกเปิ้นก็สั่งเมียเปิ้นไว้ สั่งบอกว่าน้องเฮยปีนี้น่ะถ้าจะบ่มีบุญไปโตยต้นกฐินถ้าจะบ่มีบุญได้ไปกินไปตานโตยน้องละ ปี้ขอสั่งไว้อย่างหนึ่งถ้าปี้หมดลมหายใจ ขอวาดรูปปี้เป็นรูปจระเข้ปักโตยต้นกฐินปักโตยเหือสะเปาปักล่องไปโตย ครัวกินครัวตานขอเอารูปปี้เป็นสัญลักษณ์บอกกองว่าจระเข้มันสั่งเมียเรียบร้อยจระเข้ก็เลยหมดลมหายใจ อันนี้แหละลูกเหยบุญกินบุญตานก็ขอให้จระเข้ไปพุดไปเกิดเป็นเทพบุตรเทวดาหมดเวรหมดกรรมกำนันเมียเปิ้นก็เอากฐินล่อง สะเปาขี่ไปกินไปตานแห่กฐินก็เลยเป็นสัญลักษณ์เต้าโหดบะเดียวก็เลยใจตำนานตั้งแต่วันนั้นมา วัดวาอารามถ้าจะมีงานกฐินเปิ้นต้องแปลงหูกจระเข้ หูกเต่ากินนาลีหูกตะขาบติดกันตามหน้าวัดหน้าวาลูกเอ๋ยอันนี้คือเป็นตำนานเน้อลูกเข้าใจแล้วยัง
เข้าใจแล้วเจ้า
นี่แหละลูกเอ๋ยเปิ้นว่าตำนานเรื่องราวของปู่เศรษฐีขี้จิขี้เหนียว คนเฮาก็เหมือนกันนะลูกเกิดมาเพื่อหุงกินหุงตานอย่าไปขี้จิขี้เหนียวเฮามีน้อยก็ตานน้อยเฮามีนักก็ตานนัก แม่สอนลูกสอนเต้าให้มันกินมันทานลูกทำใจว่าเออเปิ้นมีแสนเฮาอย่าไปห้อมแสนเฮามีเฮาแย่ใดนะลูกเนาะ
เจ้า
เนี่ย เอาอีล่า เอาอีล่าทำนี่สตางค์ให้แม่ก่อน เก็บใส่มานี่นี่ เราจะไปกินไปตานอันนี้เป็นต้นกฐินลูก
แล้วแม่จะไปเมื่อใด
ก็ไปวันนี้กะลูก ไปวันนี้กะ
ไปวันนี้เลยกะเจ้า
ไปวันนี้เลย เดี๋ยวมาตอนนี้เปิ้นก็แห่กันอดอดละลูกเอ๋ย เนี่ยปักต้นกับแม่ก่อน
แล้วแม่หอมกี่บาทนี่
โอ้ <laughs> หอมกี่บาทลูกหอมกี่บาทก็ได้ เนี่ยหอมกี่บาทก็ได้ ก็ไม่ได้บังคับเราลูก เอามาตั้งนี้พร้อมกันลูกเอาอย่ามาใส่ตั้งนี้จะพ้นทีแท้ทีแท้เออเนี่ยตั้งนี้ว่างอ่ะเนี่ยลูกเนี่ย
แม่แล้วเราจะไปวัดหยังก็เจ้า
ก็วัดบ้านเฮาหนองอาบย่างนี่หรอนี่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 อ่ะอ่านนี่ ตัวหนังสือมันน้อย <laughs> แม่ก็อ่าน
โอ้
อ่ะ อ่ะเอาอ่านดังๆ
บ้านหนองอาบจ๊าง
มามาหาแม่อ่านดังๆ
อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ วันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2566 เวลาบ่ายโมงนี่เจ้า
เนี่ยกะบ่ายโมงเนี่ยเปิ้นจะแห่แล้ว
อ้าวเราจะจวนเปื่อนมานักๆนะแม่
เออมาเลยทำบุญลูกไปเถอะไปวัดด้วยกัน
เจ้า
เนี่ยจริงๆ
ไปกินขนมเส้น
เออเปิ้นละลงทานเปิ้นบ้านหนองอาบยางเปิ้นเป็นคนใจบุญลูกเปิ้นห่มกินห่มตานครูบาเจ้าบอนเปิ้นสร้างกำแพงลูก
เจ้า
สร้างกำแพงยังบ่เสร็จเตื้อ ตอนนี้ก็ต้องมีผ้าป่ากฐินเดี๋ยวไผใครกินใครตานเดี๋ยวลูกวัดบ้านเฮานี่นะ เปิ้นสร้างกำแพงโปดโอ้ ใหญ่งามโลก ด้านตึงสี่ทิศก็ตก
เจ้า
มีจ้างเอราวัณตั้งแน่ฮั่น ไปสี่ห้าตัวผู้ลูกไปพอฮั่นเตอะ
จ้างเอราวัณตวย
อ้อ มีกะน่ะไปวัดสักเตือนนะแม่ว่านะ
น้องก็เมาก็ไปเฮียนนะกะเจ้า
เออวันนี้ก็ไปตัวแม่ไปด้วยกันเนี่ยลูก
เจ้า
ไปด้วยกันอ้าว ได้บุญด้วยกันเด้อโชคดีทุกท่านทุกคนอนุโมทนาร่วมกันลูกสาธุสาธุอ้าวเข้าใจเข้าใจแม่จะไปละเจ้า